สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้ก็จะเอาดอกไม้ความสวยงามของดอกไม้นะคะ มาให้ชมนะคะ สวยมากค่ะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะร่วงโรยนะคะ ก็เลยเก็บบันทึกภาพไว้ก่อนก่อนที่เขาจะโรยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดอกวานโมนะคะ วานโม ที่นี่จะเรียกว่าดอกวานโมนะคะ ยุงแยะมากเลย ยุงกัดไป ตบยุงไปนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ปล่อยไว้นะคะ ตบเลยค่ะ ตัวใหญ่มากยุง สวยมากๆ อันนี้ก็เป็นดอกไม้อีกวานโม่เหมือนกันนะคะ เป็นแต่ว่าเป็นคนละสีกับสีเมื่อกี้นะคะ เป็นชนิดเดียวกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ นี่ก็สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยยุงกัดนะคะเพื่อนๆ หลังจากฝนตกใหม่ๆ ยุงก็จะเยอะนะคะ ยุงก็จะกัดนะคะเพื่อน สวยมากเลยค่ะ เป็นดอกไม้รอบๆบ้านนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะพาชมดอกไม้ เพราะว่าเขากำลังเริ่มจะบานจะบานกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น โบตันยังไม่บานนะคะเพื่อนยังไม่บาน ก็จะให้มาดู ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่บานนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าถ้าโรยแล้วตรงนี้ก็จะบานนะคะ เป็น vallmo เป็น vallmo เหมือนกันนะคะเพื่อน ดูนะคะเขาก็จะ เป็นตุ้มๆแบบนี้นะคะเพื่อน อันนี้คือ ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะ เขาก็จะตุ้มๆนะคะ อันนี้ก็เป็นดอก ดอกมากเลย ดอกโบตันนะคะ นี่ก็คือเป็นป่า โบตันเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาบานก็จะสวยมาก ร่วงโรยนะคะ ฝนตกใส่ก็จะโรย หอมมากๆ หอมหอม อันนี้ก็คือดอกไม้ในสวนนะคะเพื่อน ไม่รู้ดอกอะไร กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัส ส่วนนี้ก็ ตูมๆนะคะเพื่อน จะหอมนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้คือจะมีกลิ่นหอม ดอกไม้หน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นดอกไม้หน้าบ้านเหมือนกันนะคะ อันนี้บลูเออร์กอนนะคะ จะเรียกว่า ดวงตาสีน้ำเงินนะคะเพื่อนชื่อเขานะคะ เป็นบลูเออร์กอนนะคะ ความจริงจะเป็นสีม่วงแบบม่วงมากๆเลยนะคะ แต่ออกมาออก ม่วงม่วงน้ำเงินนะคะ แต่อันนี้ออกมาในกล้องเป็น ม่วง อีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกโบตันเหมือนกันนะคะเพื่อน โบตันหน้ารั้ว ดอกใหญ่ๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ